ที่อาคาร 604 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวังสนามเสือป่า นายพลากรสุวรรณรัตน์ นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีงานวันพระราชทานกำเนิด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบ 60 ปี ที่ผ่านมาได้ดำเนินงานสนองพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านการบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบสาธารณภัย และให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา โดยมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่องแก่นักเรียนกำพร้าที่ครอบครัวประสบสาธารณภัย ให้เล่าเรียนจนจบการศึกษาระดับสูงสุดเท่าที่จะทำได้ นักเรียนที่มีผลการเรียนดี จบจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชน ที่มอบทุนการศึกษาเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตั้งแต่ปีการศึกษา 2506 จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทาน 4,787 คน จากนั้นได้มอบรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ได้รับปริญญาเกียรตินิยม 71 คน และมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนทุนพระราชทานที่กำลังศึกษาระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานคร 57 คน โดยมูลนิธิได้มอบรางวัลพระราชทานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 20 ปี รวม 849 คน โดยปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี 243 คน ในจำนวนนี้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับ 1 52 คน และปริญญาเกียรตินิยมอันดับ 2 19 คน ส่วนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานรวม 2,319 คน